วันนี้ เราจะมาหาปลา ที่ห้วยเสนงกันนะครับ
มาหาปลาขาว
นี่ นะครับ ผู้กองลีโอ้โหมีความสุขมากนะครับวันนี้ สวยด้วยนะครับวันนี้โอ้โหสวยเป็นพิเศษนะครับแล้วเราก็ จะล่องเก็บดอกบัว แล้วก็ไปขาย ไม่ใช่
ชิโจโดนเลย
ไปขึ้นข่าย
น้ำมันไม่ค่อยดุ
เขาเรียกว่าขึ้นข่ายปลากันนะครับที่นี่
เดี๋ยวจะดูชิโจลงเรือลงกระโดดลงน้ำครับ
นะครับ
ถอดเสื้อ
สุรินทร์ห้วยเสนงสุรินทร์
เอาถอดเสื้อก่อน
บ้านลูกช้างนะครับ
ถอดลง ไม่ย่อนลึกนู่นแค่นั้น
ก็จะไปงมหอย
ดูก่อน
มันก็จะมีหอยกาบ
ไม่ลึกครับโจ
ปลา พี่สายชนเจ้าของพื้นที่เนี่ยเขาดักข่ายมอง
ถอดเสื้อไป
ดักข่ายไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะลงไปกู้ข่ายแล้วก็จับปลา
อย่าค่อยๆดู
นี่คือบรรยากาศรายงานสดๆนะครับที่นี่ ห้วยเสนง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับเก็บบรรยากาศของ ชีวิต
เอ้ย
บ้านนอกของเรา
ไม่ฉีดนะนี่
นะครับเอา
เขาถ่ายทอด
ท่อประปาตอนนี้ท่อประปาแตก ชินโจท่อประปาแตก
เสียหมดเลยเสียหมด นู่นเห็นไหม
เดี๋ยวเราจะนำ ทีมงานของเรานะครับไปหาปลา นะครับ เดี๋ยวเตรียม <laughs> เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ท่านสารวัตรสุนทราภรณ์ก่อน
ลงรองเท้าลงไปเลย ลงไป
สวัสดีครับสารวัตรครับ
เดี๋ยวดูชินโจลงน้ำก่อนไปอึ๊บอึ๊บ หย่อนตัวค่อยๆหย่อน ค่อยๆหย่อนเอ้ยไปแล้วครับ ร้อยครับสัมภาษณ์ชินโจรองเท้ามาเอารองเท้ามา เดินไปเดินไป นู่นนู่นนู่นเก็บนั่น เก็บบัวเร็ว
ครับ <coughs> อาชินโจเขา ลง ไปเก็บบัวแล้ว <coughs> เดี๋ยวเราก็
บัวไปว่ายไปนู่น
จะไปหาปลากันเอ้ยได้แล้วครับ นี่ อันนี้เขาเรียกว่า
โอ้ยหอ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 ย
หอยเชอรี่ คนกรุงเทพรู้จักหอยเชอรี่ไหม นี่หอยจีหอย เดี๋ยวเราเก็บจีหอยไปจีที่บ้าน โอเคร้อนมาก
ไปเอาดอกบัวหน่อย
นะ พายเรือก่อน เดี๋ยวไปหาปลา
โจ
<coughs> ก็พี่สายชนก็รายงานบอกว่าที่ห้วยเสนงนี้นะครับ <coughs> เมื่อเช้าก็ไปดักปลา ไปกู้ข่ายมาก็ได้หลายกิโล
ปลาขาวมา2 โล
ปลาขาวนะครับแต่เรา ไม่ซื้อ เราจะไปเอาข่ายที่เราดักไว้ในลำห้วยแล้วเราก็ไปกู้ขึ้นมาเพื่อที่จะ เอาไปทำกินฮะ ร้อนมากเลย นะครับ
เอาไปใส่แว่นอ่ะ
แว่นอยู่ในรถครับ โอเคนะครับไปเรื่อยๆนะครับติดตามดูเรื่อยๆนะครับว่า เรือ
หาหอยมาหาหอยมา
จะล่มหรือเรือจะอยู่ เฮ้ย
อ๋อไม่พอไม่พอ ไม่พอลูก ไม่พอ
เฮ้ยชน
เอามาขึ้นมาขึ้นมามา
ครับอยากให้มาเบิ้งบรรยากาศบ้านนอกเฮ้านะ หรือพูดอะไรภาษาลาว สนอมแท้ มวนมวนมวนหลาย ชีวิตเฮาก็ขอให้มีความสุขจังสี่ละ ใช้ซะชีวิตเนี่ย พูดว่าอย่างนั้น เก็บดอกบัวไว้เลยครับเดี๋ยวเข้าวัด ไปไหว้พระด้วย เดี๋ยวครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เอ้ยตาย โอ้ยดีโทรศัพท์ไม่ตก ตก ว้าย ตกน้ำตกเรือเลย เดี๋ยวนะครับขออนุญาตแป๊บนึง ตกน้ำดีโทรศัพท์ผมไม่เจ๊ง
เพ่ขอบุหรี่มวนครับ ขอบคุณครับทำไมใจดีอย่างจะนี้ มีว่าเป็กทาสักหน่อยโอ้ยยิ่งดี โทษนะพี่ขอไฟแช็กนำแน่ มีบุหรี่ไม่มีไฟแช็กโอ้ยแย่ กระจอกแท้ทำไมพี่กระจอกแท้ กระจอกแท้ กระจอกแท้ กระจอกแท้เอ้ยกระจอกแท้ เพ่เพ่ยืมตังสักร้อย เพื่อนผมคอยบ่เห็นใจแน่บ่ ยืมร้อยเดียวเท่านั้นก็พอ เพื่อนผมรออยู่ร้านเหล้าดองยา ไอ้แค่ยืมเงินทำเป็นมีปัญหา อะไรวะร้อยเดียวไม่มีกระจอกแท้ กระจอกแท้ กระจอกแท้ กระจอกแท้เอ้ยกระจอกแท้ เจ๊เจ๊ขอเส้นเหล่านะจ้า นะเจ๊นะแค่ขวดเดียวได้ไหม นี่เก่ากดลงบัญชีผมไป เงินออกเมื่อไรจะจ่ายให้ทันที ก็บอกว่าเซ็นไม่ได้มาขอกินฟรี ไอ้เหล้าแค่นี้ให้เซ็นไม่ได้กระจอกแท้ กระจอกแท้ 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 เพ่เพ่ยืมมอไซค์สักแป๊บ ขอแค่แวบแป๊บเดียวได้ไหม ใส่ลักกุญแจให้ยืมแน่มอไซค์ ยืมแป๊บไม่ได้แค่นี้ไม่ได้เลยบ่เพ่ คันละจักบาทเอ้ยขีดทีขีดที มอไซค์แค่นี้ให้ยืมไม่ได้กระจอกแท้ กระจอกแท้ กระจอกแท้ กระจอกแท้เอ้ยกระจอกแท้
มาได้นะครับมาได้นะครับที่ บ้านลูกช้าง ที่นี่เขาเรียกว่าบ้านลูกช้าง เดี๋ยวสักพักเรา ทำกิจกรรมตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปกินปลาที่เราดักข่ายแล้วก็หอยได้ที่บ้าน
เจ๊เจ๊ขอเส้นเหล่านะจ้า นะเจ๊นะแค่ขวดเดียวได้ไหม
เล็กร่มบินสุรินทร์นะครับตึงสงายตรงนี้แหละ เดี๋ยวเชิญพี่สายชนไปกินด้วย
นี่เก่าก็ลงบัญชีผมไป
นะครับเพราะว่า
เงินออกเมื่อไรจะจ่ายให้ทันท
ปลาเหรอ ปลาน่ะนู่นมันอยู่ในข่ายเดี๋ย
ี ก็บอกว่าเซ็นไม่ได้มาขอกินฟรี
วผมไปกู้แต่ตอนนี้กำลัง
ไอ้เหล้าแค่นี้ให้เซ็นไม่ได้กระจอกแท้
สร้างบรรยากาศก่อนนะครับ ปลานี่มีเยอะแยะเลย
จอกแท้
คือเขาบอกว่า
กระจอกแท้
เอ๊ะคนไปทำงานกรุงเทพเขากลับมามีแต่
กระจอกแท้ กระจอกแท
ขาวๆทั้งนั้น
้
แต่ผมอะ ไปกรุงเทพกลับมาทีเมางิดเลย ใส่หมวกให้หน่อย ความอนุเคราะห์กับเพื่อนสายชนสืบดี นะครับ
จอกแท้
มาพายเรือแล้วก็
จอกแท้
พามาหาปลาในพื้นที่ห้วยเสนงของเรา
จอกแท
มัน้น่า เที่ยวแล้วก็มันน่า บรรยากาศแบบนี้มันสนุกมากก่อนที่เราไปเครียดเรื่องงานกันต่อ เราก็มาผ่อนคลายมารีแลกซ์มา อะไรหน่อยนะครับมันมีกิจกรรมที่ผมจะต้องลงน้ำ ไปกู้ข่ายแล้วก็ เอาปลาขึ้นมาจะไปทำกินนะครับ แค่นี้นะครับ ศรีสวัสดิ์แสนเมืองรายงานที่ ห้วยเสนงสุรินทร์ 931 สวัสดีครับ สวัสดีพี่ศูนย์ด้วยครับ ศรีสวัสดิ์แสนเมืองรายงานครับ